โปรโมชั่นประจำเดือนพฤศจิกายน ซื้อสินค้าครบทุก 1,500 PV ต่อใบเสร็จ รับ 1 สิทธิ์แลกซื้อ Activite เหลือ 279 บาท น้ำแครนเบอรี่ เหลือ 199 บาท น้ำหอม Giffarine Signature เหลือ 790 บาท น้ำหอม Giffarine Signature กลิ่น Smartness เหลือ 329 บาท EGCG เหลือ 209 บาท กลูตา Amino Acid Mix เหลือ 519 บาท เครื่องฟอกอากาศในรถยนต์ เหลือ 1,900 บาท ไฟโตไฟเบอร์ เหลือ 279 บาท ซื้อสินค้าครบทุก 1,000 PV ต่อใบเสร็จ รับ 1 สิทธิ์แลกซื้อ e l d e w i s UV Body Lotion เหลือ 169 บาท น้ำทับทิม เหลือ 190 บาท โอทีซ่า E เหลือ 229 บาท Super Lashes Mascara เหลือ 189 บาท Glamorous Super Black Auto Liner เหลือ 129 บาท Black Glamorous Liner เหลือ 179 บาท เซรามายเหลือ 219 บาท Rose White Drink เหลือ 395 บาท แอสตาเซนทินชนิดเม็ด เหลือ 259 บาท เอสเปโตแชมพูและ conditioner เหลือ 139 บาท นิวทรีแฟกเหลือ 199 บาท ซื้อสินค้าครบทุก 500 PV ต่อใบเสร็จ รับ 1 สิทธิ์แลกซื้อกลูตาเคอร์คิวมา CE เหลือ 199 บาท อิสเลสเครื่องดื่มรสพีชเหลือ 209 บาท แอสตาเซรามายผสมน้ำทับทิมเหลือ 159 บาท เครื่องดื่มคอลลาเจน SOP 100 plus เหลือ 259 บาท เครื่องดื่มคอลลาเจน plus ซิงค์เหลือ 189 บาท กรัมลัสบูเต้ Instant Deep Wrinkle Filler Cream เหลือ 109 บาท Face Contour Applicator เหลือ 369 บาท อะบาโลนคอลลาเจนไฮยา Face Serum เหลือ 249 บาท อะบาโลนคอลลาเจนไฮยา Eye Serum เหลือ 189 บาท เอรไวส์ After Sun for Face เหลือ 89 บาท เอรไวส์ After Sun for Body เหลือ 119 บาท ไฟโตสเตอรอลเหลือ 399 บาท Lip Treatment เหลือ 99 บาท เครื่องปิ้งขนมปังออตโต้เหลือ 280 บาท คอลลาเจนพาวเดอร์เหลือ 219 บาท แปรงแต่งตาเหลือ 90 บาท เวมารีนซุปเห็ดและซุปข้าวโพดเหลือ 269 บาท เครื่องทำแซนด์วิชออตโต้เหลือ 280 บาท น้ำพริกเผาเหลือ 35 บาท โคโลนเอลฟินเหลือ 39 บาท อินูลินเหลือ 169 บาทซิตริแม็กชนิดเม็ดเหลือ 179 บาท ชายแคร์ผลิตภัณฑ์เคลือบเงาชนิดแผ่นเหลือ 49 บาท สเปรย์แต่งผมเอสเปโต้เหลือ 149 บาท เอสเปโต้ Smoothing Serum เหลือ 379 บาท แผ่นสมุนไพรขจัดคราบฟัน เหลือ 59 บาท Exclusive Spa Facial Scrub เหลือ 159 บาท Exclusive Spa Body Firming Cream เหลือ 289 บาท Exclusive Spa Body Salt Scrub เหลือ 229 บาท น้ำมันนวดผิวกาย กลิ่น Relaxing และ Energizing เหลือ 179 บาท